พาเพื่อนๆมาทาน ทานข้าวครับเช้าครับ ก็เช้าก็จะเกิดจะเที่ยงแล้วแหละดูดูบรรยากาศร้านครับวิว สวยงามมากครับ บรรยากาศ ริมคลองครับผม ดู โอ้โห บรรยากาศริมคลอง โอ้โหสวยงามมากครับ ดูดูดูครับ คลองเขาไม่เคยแห้งเลยนะครับเนี่ย น้ำเต็มตลอดทั้งปีขนาดเดือน เมษายังน้ำไหลนะครับเพราะว่าเขามีคลองพวกเขาทำบ่อกุ้งบ่อปลาแล้วก็ทำนากันครับทำนาปีละหลายรอบเหมือนกัน บรรยากาศ ร่มรื่นครับ น่านั่งทานมากครับผม โอ้บรรยากาศ นี่ครับติดถนนครับผม โอ้นี่ จักรยานเนี่ยโบราณเนี่ยเริ่มหายากแล้วนะครับผม ครับแต่งร้านได้สวยงามมากครับ เออ ครับบรรยากาศนี่บรรยากาศดีมากครับผม ถ้าแวะผ่านทางนี้ก็เชิญเชิญนะครับ ที่บางแตนครับผม สวยครับสวยครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ